ชอบกินโอ๊ยน้ำกระเด็นใส่ตาเน่ทรดาทานข้าวหนูทรดาทานทานข้าวต้มสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าเวลาเก่าเวลาเดิมนี่ไปได้ผักมาเขาเรียกว่าออดิบจะไว้แกงส้ม ่คแล้วเดี๋ยวไปชมกันนะนี่นี่ลอกลอกออกให้หมดเลยนี่ออดิบเขาบอกว่าแกงกะทิก็นี่นี่ลอกลอกออกให้หมดเลยนี่ออดิบเขาบอกว่าแกงกะทิก็เป็นคนที่ชอบมากเลยชอบชอบผักอนะไรเงี้ย ชอบชอบทำเป็นแกงส้มค่ะนี่จะปอกจะปอกมัดละห้าบาทซื้อมาสี่มัดเรามาดูกันดักกินแกงส้มเป็นคนชอบโตดาทานข้าวหนูตดาทานทานข้าวต้มข้าวคะ่ะโตดาทานข้าวลูก ทานแต่ขนมอร่อยแกงส้มก็อร่อยนะคะพี่พี่เพือ่อนนั่นงปอกไปเรื่อยๆแหละวันนี้ไม่ได้ไปไหนคะ่ะวันนี้เลี้ยงลูกชอบกินแกงส้มที่มีผักเยอะๆ กินคนเดียวนะแต่ว่าชอบกินผักทวดาทานข้าวหนูทวดาทานทานข้าวต้มนี่นั่นงปอกไปเรื่อยๆแหละมัดละห้าบาทซื้อมาสี่มัด เรามาดูกันดักกินแกงส้มเป็นคนชอบนี้นี่ลอกลอกออกให้หมดเลยนี่ออดิบเขาบอกว่าแกงกะทิก็ขอาดาทานข้าวนี่มัดละห้าบาทนี่มัดละห้าบาทซื้อมาสี่มัดเรามาดูกันดักกินแกงส้มเป็นคนชอบ ว่าแกงออกมาเป็นยังไงเนาะข้าวค่ะโตดาทานข้าวลูกทานแต่ขนมเคยกินมาแล้วแต่ไม่รู้ทำยังไงอะ่ะเขาบอกให้ปอกอย่างนี้ใช่ไหมนี่เออเขาบอกให้ลอกอย่างนี้ โอเคค่ะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแกงแกะให้เสร็จก่อนบายบายสวัสดีตอนเช้า <c oughs> อร่อยแกงส้มก็อร่อยนะคะพี่พี่เพื่อนมัดละห้าบาทซื้อมาสี่มัดเรามาดูกันอยากกินแกงส้มเป็นคนชอบนี่มัดละห้าบาทซื้อมาสี่มัดเรามาดูกัน อยากกินแกงส้มเป็นคนชอบเป็นคนที่ชอบมากเลยชอบชอบผักอันเนี้ยชอบชอบทําเป็นแกงส้มอค่ะนี่จะปอกจะปอกนี่ค่ะแล้วเดี๋ยวไปชมกันนะนี่ ดูกันว่าเป็นไงวันนี้ไม่ได้ทำงานวันนี้ไม่ทำงานคะ่ะยังลูกทานข้าวอร่อยแกงส้มก็อร่อยนะคะพี่พี่เพื่อนข้าวค่ะโวดาทานข้าวลูกทานแต่ขนมนี่ นั่งปอกไปเรื่อยๆแล็อร่อยแกงส้มก็อร่อยนะคะพี่ๆเพื่นโอเคค่ะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแกงแกะให้เสร็จก่อนบายบายสวัสดีตอนเช้าออกไปเรื่อยๆเยลยเอามือแกะออกนี้ นี่อย่างนี้เราก็ไม่ค่อยรู้ว่าแต่เป็นคนชอบกินไงชอบกินโอ๊ยน้ำกระเด็นส่ตาเนี่ว่าแกงออกมาเป็นยังไงเนาะเป็นคนที่ชอบมากเลยชอบชอบผักอยนะ่างเงี้ยชอบชอบทำเป็นแกงส้มอค่ะนี่จะปอกจะปอกนี้นี่ลอกลอกออกให้หมดเลยนี่ อดิบเขาบอกว่าแกงกะทิก็อโอเคค่ะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแกงแกะให้เสร็จก่อนบายบายสวัสดีตอนเช้าโร <c oughs> ดาทานข้าวหนูรดาทานทานข้าวต้มออกไปเรื่อยๆเลย <c oughs> เอามือ แกะออกนี้ก็อร่อยแกงส้มก็อร่อยนะคะพี่พี่เพื่นวันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะวันนี้เลี้ยงลูกขอบพระคทาันข้าวนี่มัดละห้าบาทนี่นี่นลอกลอกออกให้หมดเลยนี่ออดิบเขาบอกว่าแกงกะทิก็ เคยกินมาแล้วแต่ไม่รู้ทํำยังไงอะ่ะเขาบอกให้ปอกอย่างนี้ใช่ไหมนี่เออเขาบอกให้ลอกอย่างนี้ชอบกินแกงส้มที่มีผักเยอะๆกินคนเดียวนะแต่ว่าชอบกินผักนี่อย่างนี้เราก็ไม่ค่อยรู้ว่าแต่เป็นคนชอบกินไงชอบกินโอ๊ยน้ำกระเด็นใส่ตาเนี่ มาดูกันว่าเป็นไงก็อร่อยแกงส้มก็อร่อยนะคะพี่พี่เพื่นออกไปเรื่อยๆเลยเอามือแกะออกนี้ โอเคค่ะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแกงแกะให้เสร็จก่อนบ๊ายบายสวัสดีตอนเช้าวันนี้ไม่ได้ไปไหนคะ่ะวันนี้เลี้ยงลูกขอสดาทานข้าวนี่บัดละห้าบาทอร่อยแกงส้มก็อร่อยนะคะพี่เพื่อนโอเคค่ะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแกงแกะให้เสร็จก่อน บายบายสวัสดีตอนเช้าพี <c oughs> ่ค่ะแล้วเดี๋ยวไปชมกันนะพี่ค่ะแล้วเดี๋ยวไปชมกันนะวันนี้ไม่ได้ทำงาน ไม่ทํางานคะ่ะเงลูกทานข้าวเป็นคนที่ชอบมากเลยชอบชอบผักอันเนี้ยชอบชอบทําเป็นแกงส้มค่ะนี่จะปอกจะปอก,ปอกวันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะวันนี้เลี้ยงลูกขอพรดาทานข้าวนี่มัดละห้าบาทนี่น,น,นี่นั่งปอกไปเรื่อยๆแหละ เนี่ยปอกอย่เงี้ยอือนี้นี่นลอกลอกออกให้หมดเลยนี่ออดิบเขาบอกว่าแกงกะทิก็วันนี้ไม่ได้ทำงานวันนี้ไม่ทำงานคะ่ะยังลูก ทานาค,ค่ะนี่ค่ะ